ก็คือเรื่องของสมุทรปราการซิตี้นะครับพูดเมื่อกี้อยู่สมุทรปราการซิตี้เนี่ย
ครับ
ก็ ล่าสุดทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับเขามีการประชุมเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่เขาก็ประชุมกันเมื่อวาน
นะครับ
แล้วก็มาออกข่าววันนี้แหละครับ ช่วงสายๆ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ ก็แน่นอนว่ากับการ หายตัวไปอย่างลึกลับกับทางทีมปราการนะครับ ในเพจเนี่ยไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเลยพี่โบตั้งแต่ เดือนธันวาคมแล้ว
อืม
ประมาณน่าจะ
อืม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ธันวาคม หายไปเลยนะครับ
ครับ
พอหายไปเนี่ย ไม่ได้บอกทางสมาคมด้วยว่าหายไปเพราะอะไร
ครับ
แล้วก็แมตช์ในเลกสองเนี่ยที่เจอกับตราดนะครับ เป็นเกมเยือนเขาก็ไม่ได้ไปแข่งขัน
ครับ
ตราดเองก็รออยู่ ฉะนั้นเนี่ยพอมันผ่านมา ครบเวลาแล้วนะครับก็
อืม
ถูกทางสมาคมเนี่ยล่าสุดปรับเงิน นะครับ สองล้านบาท แล้วก็ถอดออกจากการแข่งขันไปเลยนะครับ แล้วก็ยกเลิกผลแข่งขันทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ ปัญหาคือ ตรงนี้เข้าใจได้คือเรื่องของกฎมันไปตามกฎแหละ แต่ไอ้เงินที่ถูกปรับเนี่ย จะจะไปหาจะไปเอาจากใคร เพราะทีมเนี่ยเขาหายไปแล้ว
อืม
หายไปเลยจริงๆ แล้วก็ที่สืบทราบมาตรงนี้นะครับพี่โบก็คือตำแหน่งของประธานสโมสรเนี่ยเหมือนมีการเอาชื่อของ เออเปลี่ยนคนอะเปลี่ยนคนอะใส่ไปแล้วเอาไปคนอื่น
ครับ
เคสแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับกับหลายทีมซึ่งก็ไม่ได้เงินตัวนั้นกลับมาเลย
อืม
มันจะไปตามยังไงล่ะในเมื่อบุคคลเนี้ยตั้งขึ้นมาแล้วเขาคือใคร
อืม อืม
คนที่ถูกตั้งชื่อมันเนี่ยรู้หรือยังว่านี่คือประธานสโมสรปราการ
ไอ้พวกนี้คือบ่อนทำลาย วงการฟุตบอลจริงๆนะ
เออ อ่า
คือบางทีเขาเรียกว่าเดี๋ยวธรรมชาติมันก็จะคัดสรรออกไปอ่ะ
อืม
นะเออ
ก็ที่ทราบมาโบคือมีมีเดียสโมสรอันนี้บางรายบางคน
อืม
เงินเดือนโดนค้างหกเดือน
ครับ อืม
หกเดือนบางคนสี่เดือน
อืม
แบบเนี้ยมันมันไม่ใช่ไง
ใช่
เออ
อืมมันทำให้ถึงได้บอกว่ามันเนี่ยสมควรที่ต้องออกจากวงการไปแล้วล่ะ นะครับธรรมชาติมันคงคัดสรรแต่ก็
เออ
ก็จำชื่อไว้แล้วกันผมว่าคนในวงการก็คงคงรู้กันแหละว่า เป็นใครอะไรยังไง
ใช่ใช่
นะครับก็ล่าสุดทางคณะกรรมการพิจารณาวินัยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามีบทลงโทษก็คือถอนออกจากการแข่งขันซึ่งมันก็ต้องถอนอยู่แล้วพอไปแข่งไม่ได้นะครับยกเลิกผลการแข่งขันของทีมทั้งหมดนะครับตั้งแต่แรกๆเลย
อืม ใช่ อืม ใช่ครับ
นะครับก็ใครเจอแล้วก็มีผลการแข่งขันก็ยกออกหมด
ยกออกหมดเลย
นะครับปรับเงินสองล้านบาทตรงนี้ไม่ต้องถามว่าจะไปเอาที่ใคร
อืม
ไม่มี
ยากไม่มีทางได้หรอกครับ
ไม่มีนะครับคืนเงินสนับสนุนทั้ง
ทั้ง
ทีมทั้งหมด
อืม
คำถามคือ ได้ไปกี่ก้อนละ
อ่ะน่าจะมีสองสองอย่างอย่างน้อย
อ่า
ที่แบ่งจ่ายไป
สุดท้ายก็ไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนอยู่แล้วนะครับ
นะครับแล้วก็พ้นจากการเป็นสมาชิกของสมาคมนะครับ
อืม
ซึ่งปัญหาที่ต้องแก้ไขต่อไปนี้ก็คือ ในเรื่องของการ ปรับเหลือทีมตกชั้นนะ
อืม จะปรับกี่ทีม
อืม
อันนี้เดี๋ยวรอดูทางสมาคมว่าปราการถูกเป็นการตกชั้นไปเลยไหม
อืม
อ่ะก็เป็นหนึ่งทีมไป
อืม
ก็จากเดิมสมมติสามอาจจะเหลือสองรวมปราการเข้าไป
อืม
ก็เอาเป็นงี้ได้นะครับ ก็ไม่ไม่ได้แปลกอะไร
แต่จริงๆต้องรีบออกมานะ
เออ
มันต้องรีบออกมาเพราะว่ามันจะได้รู้ว่า เอ่อทีมเขาจะได้ต้องเตรียมตัวไง
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม หรือว่าจะ เออเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเอ่อหล่นสองแล้วขึ้นมาเท่าไหร่หรือว่าหล่นสามหรือว่าต้องให้
อืม อืม
ให้โควต้าเพิ่มไหมหรือยังไง
อืม อืมอืม
ถูกไหม
ใช่ใช่
เออ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ